สวัสดีครับ ผม Ohm XenonRA นะครับศูนย์ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนมาตรฐาน วันนี้นะครับจะมาส่งงานให้ดูกันนะครับว่าการติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์อัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์นี้เราต้องดูอะไรบ้างเป็นสิ่งแรกนะครับ และความสว่างต้องอยู่ในระดับไหน ปรับระยะตั้งไฟเท่าไหร่เพื่อไม่ให้แยงตาผู้ร่วมทาง เดี๋ยวผมจะพามาชมที่คันนี้กันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์โปรโมชั่นเริ่มต้นเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าจะได้ครบชุดเลย สิ่งที่ได้ไปมีอะไรบ้างนะครับ วงแหวน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ทรงกลมแบบนี้ สองฝั่งซ้ายขวานี่ได้แน่นอน ชุดลูกแก้วคือชุดโปรเจคเตอร์นะครับ มาครบชุดพร้อมหลอดซีนอน และ bollard แบบนี้นะครับ นี่คือชุดหลอดซีนอนด้านหลังนะครับ หลอดซีนอน พร้อมชุดหลอดซีนอนแล้วก็ bollard นะครับผม เป็น Fast Bright สามสิบห้า วัตต์แท้นะครับ เป็นแสงติดเร็ว เส้นระยะ cut off ก็จะค่อนข้างคมมากนะครับ ขนาดเลน เรื่องตัวนี้สำคัญ ตัวนี้จะเป็นขนาดเลน สาม นิ้วแท้นะครับ ไม่ใช่ สามจุดสอง นิ้ว mono เนาะ จะเป็น สาม นิ้วแท้นะครับผม สินค้าแท้จากโรงงาน โอเค อันนี้ผมจะพูดเรื่องของระยะตั้งไฟนะครับ การตั้งไฟให้ได้มาตรฐานจะต้องไม่ไม่สูงกว่า หกสิบ เซนนะจากพื้นล่างนะครับ แล้วก็ไม่ต่ำไม่สูงกว่า หกสิบ เซน ไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซน นี่คือมาตรฐานของไฟต่ำรถเก๋งนะครับ ทั่วไป สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมระบบไบซีนอนนะครับ มีสูง และต่ำในตัว ให้ลูกค้านั้นสามารถได้ใช้งานทั้งไฟต่ำและไฟสูงมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ cut off โฟกัสแสงเข้มมากนะครับผม cut off คมไม่แตกปลาย โอเค ก็ไว้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ไบซีนอนแบบนี้ก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้ที่ผม Ohm XenonRA ได้เลยครับ ขอบคุณครับ